ครับ
อยู่ไหนเจ๊
อยู่ตรงถนนนะพ่อแล้วต้องเข้าหมู่บ้านอะไรครับ
เข้ามาหมู่บ้าน
อ๋อโอเคครับกล้องขวา
นี่คุยกับป๋องด้วยช็อก
ได้ยินเสียงคือเมื่อกี้เสียงลิงลมแล้วนะลิงลมแล้วนะ
ฉายาเขาเหรอ
เออหมองลิงลม
อะไรนะนูโวคนที่7
พี่ก้องบอกไม่น่าใช่
เอาละครับเรากำลังเข้าไปรับพี่ป๋องนะครับ
ครับผม
ตอนนี้หรือว่าพ่อป๋องแห่งวงการบันเทิงเรือจ้าง
เหลือจ้าง
แห่งวงการบันเทิงนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราขอเข้าไปรับกัน
ครับ
ไป จริงๆครับหลายคนที่ทุกคนบอกว่าต้องเชิญมา คือ พ่อป๋องครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
ป๋อง โอ้โหนี่คือตำนานสุดยอดของตำนานเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าพวกผมใฝ่ฝันเลยนะพ่อ
โอ้โหนี่ตำนานซะจนหน้ากูเหี่ยวอะตำซะหน้ากูยับไปหมดเลย
ตามแรกกูยับไปหมดแล้ว คือผลงานของพ่อเนี่ยผมบอกเลยว่าติดตามทุกอย่างนะเมื่อกี้ที่คุยกัน Heart of Gold พี่
โอ้ย ขอบพระคุณ ครับ ใช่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 
แล้วก็ไอ The Shock เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแล้วก็
โอ้เราซื้อแผ่นเลยแหละ
คือเมื่อ
ยุค MP3 อะนะ
โอ้โห
ครับโอ้โห
แวตเซเว่น
จ้า
ซื้อ MP3
ยุคนั้นนะยังไม่มีโซเชียลนะ
ใช่ครับหลังจากนั้นลิฟต์แล้วก็ไลฟ์ต่อให้เพื่อน
ดีมากไอสัตว์
ผมว่าจะเอาแผ่นไลท์มาให้พ่อเซ็นอยู่
มึงนี่เอง เดี๋ยวกูเซ็นให้แล้วเรียกตำรวจจับ
แต่กด
ผมมานั่งคุยกันว่าพ่อป๋องนี่คือตัวบั๊กวงการ
บ้าคืออะไรวะ
ตัวบั๊กคือแบบมันเป็นเหมือนตัวโกงอะตัวโกงที่อยู่ตรงไหนก็ได้อะ
อ๋อตัวโกงเหรอ
ใช่คือแบบเหมือนแบบเป็นตัวพิเศษอะถ้าเป็น Winning
ถ้าเป็นบะหมี่ก็น้ำหมูแดงครับ
อ๋อเติมน้ำนิดนึง
ใช่ถ้าเป็น Winning ก็ตัวทำอะครับ
เหรอ
ที่แบบว่าไปอยู่ตรงไหนก็ได้อะป้องถ้าคนดูนะคิดเหมือนเราว่าพ่อป๋องอยู่ตรงไหนก็ได้เอาลองสังเกตดิ
อ่า
แต่กูชอบโดนแกล้งอะไปไหนคนชอบอำกูคนชอบแกล้งกูอะ
ผม ว่าถ้าแกล้งอ่ะพ่อน่ารัก
น่ารัก
อ๋อเหรอ
ใช่ ไม่รู้ตัวเขาชอบด้วยวะ <laughs> ชอบแหละโหอยู่ได้ขนาดนี้แล้ว
ชอบมีความสุขสนุกสนาน
เอางี้ ความพิเศษตอนเจอพ่อป๋องเนี่ยการมาได้ของพ่อป๋องเนี่ยคือเราได้ไปเจอที่บ้านผีโอ้โหแม่ง
ใช่ เป็นการเจอที่น่ารักมาก
เป็นการเจอที่แบบว่าตอนแรกอะพ่อป๋องก็คงคิดนะไอ้พวกนี้มันยังไงวะ
ไม่แต่ตอนแรกเลยอ่ะกูต้องยอมรับว่ากูเป็นคนแก่ที่กูไม่ค่อยได้ตามโซเชียล
ครับเข้าใจ
จนมาเจอมึงวันนั้นอ่ะในรายการโคตรหลอนอ่ะมันใครวะไอ้อ้นไอ้อีฟ
อ่าครับ
เอฟครับ
กูว่าใครวะก็ถามน้องๆว่าพี่พ่อน้องทำรายการบางกอกเสียก้าแล้วมันดังมากมันทำรายการเกี่ยวกับพวกของวินเทจเสื้อวินเทจอะไรที่มันแบบเป็นไฮไลท์เลยคือมันทำแบบรีวิวบะหมี่ป๊อกๆแล้วก็เฮ้ยเชี่ยกูก็ชอบนี่หว่าแล้วพอได้คุยกันแล้วพอได้ร่วมงานกันวันนั้นเนี่ยก็เลยคุยกันต่อว่าเฮ้ยถ้าวันไหนมึงไปเนี่ยเอ้ยกูขอไปด้วย
ใช่ ครับ
อ่า
ก็เลยแบบว่าได้มาวันนี้แหละเพราะว่าวันนั้นอ่ะในคอมเมนต์ในไลฟ์สดอ่ะ
เออ
โอ้โหเหี้ยไม่มีผีเลยอ่ะ คือวันนั้นรายการผีแม่งพังไปเลย
พวกมึงอะแหละโอ้แล้วมึงแม่ง
เขาบอกว่าเอาพวกผมมาจะน่ากลัวกี่โมง
เฮ้ยแต่สนุกสนุกสนุกตอนเปิดไพ่มาอย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่ไอ้เปิดไพ่เซอร์ไพรส์อยู่ครับ
เปิดไพ่แม่งของจริง
ตอนเปิดไพ่อย่างเงี้ยไอ้ของหล่นอย่างเงี้ยแล้วตอนมึงแดกบะหมี่อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแซวว่ากี่จงกี่แจ๊บหมายหมุดอยู่ไหน รสชาติอะไรขนออะไรกูก็ไม่รู้เรื่องเขาอะกูก็ถามไอ้น้องตังตังถามไอ้เกมนี่อะไรวะมันบอกมันเป็นศัพท์ในรายการพวกมึงใช่ไหม
ใช่ครับว่าด้วยความที่แบบเราไม่ได้คิดอะไรพูดไปเรื่อยๆครับแล้วก็ผมก็เลยมานั่งนึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเราทำ100
ใช่ครับ
EP ดีกว่า
อ๋อคือตั้งใจว่า100 EP
ใช่ครับ
ใช่ครับ50 EP แรกครับผมจะไปกัน2คน หลังจากนั้นเนี่ยถ้าผมเจอใครหรือว่าเจอคนที่รู้จักกันนะครับจะแบบเฮ้ยพี่กินบะหมี่ป๊อกๆกัน
จะชวนมา
ชวนไปกินกัน
ใช่ครับทีเนี้ยมันจะเป็นทั้งรายการทั้งพูดคุยแล้วก็ไปกินข้าวกันซึ่งวันนี้พ่อป๋องก็อยู่ใน100
ดีดีดี
EP ต้องขอบคุณพ่อป๋องครับ
โอ้ยขอบพระคุณมากพี่ต้องขอบคุณพวกมึงที่ให้เกียรติกูมานั่งรถแล้วพาไปกินบะหมี่ป๊อกป๊อก
อุ้ยเหมือนเดิมนะครับคำพูดนี้เหมือนต้องผมต้องพูดหรือเปล่า
ผมตื่นเต้นนะได้ขับรถให้ลิงลมนะเนี่ยนี่ลิงลมนี่นั่นผมของจริงนะ
นี่
นี่ไงสมาชิกนูโว
นี่ ลูโอคนที่7
นูโวเขาจะเอางี้พ่อผมเจอป๊อกป๊อกอยู่เจ้าหนึ่ง
ครับ จ้ะ
เขาอยู่ใต้ทางด่วนพ่อน่าจะรู้จักแหละ
กูเป็นคนที่ไล่กินบะหมี่ป๊อกป๊อกในโซนวัชรพลเนี่ยเอากูว่ากูน่าจะกินมาเยอะและเกือบหมดอ่ะ
เอาเว้ยเฮ้ยแสดงว่าเราเจอตัวจริงบะหมี่ป๊อกป๊อกประมาณหนึ่ง
อืม
กูตัวจริงอ่ะกูการันตี
แต่เดี๋ยวว่ามีความผูกพันกับป๊อกป๊อกเนี่ยเดี๋ยวผมขอไป
ได้
ถามที่นู่น
ตรงนู้นดีกว่าตอนนี้เราวิ่งก่อนเพราะว่าดูทรงเที่ยงครึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยอย่าเผลอนะ
คิวยาวด้วยคิวยาวด้วยบอกเลยเจ้านี้นี่ได้รับความนิยม
ถ้างั้นพาลิงลง พ่อยังไม่ได้กินข้าวมานะ
ยังกูรอกินในนี่แหละ
เรากินนะครับ
กูก็ต้องรอกินของมึงสิเฮีย เฮ้ยนี่มีมาเพิ่มเว้ยแต่ก่อนไม่มีนะมีขนมจีนด้วย
อ๋อเจ้านี้พ่อเคยกินแล้ว
กูกินอันนี้สวัสดีเจ้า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 สวัสดีจ้า
นี่ สวัสดีครับ
ยังอะรอมากินเนี่ย
เอาได้เลยเราว่านั่งก่อน
รอกินกับเด็กๆนี่แหละ
ได้
ครับผมป๋าป๋องกินแห้งครับ
ป๋าป๋าป๋า
กูเป็นคนแบกร้านนี้
โอ้คนแบกโอ้โหเรือจ้างยังป๊อกๆเลยอ่ะ
ยันป๊อกๆเลย
โอ้
นี่เป็นไงรู้เลยเป็นไง
อ๋อ
แล้วป๋ากินเส้นอะไรฮะ
นี่
เด็ดเลย
เป็นไง
ได้ครับแห้งเด็ดเพราะนั้นผมบะหมี่แห้ง
ของผมเล็กแห้ง
เอาเล็กครับเล็ก
มีต้องกินเล็ก
มีเกี๊ยวไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล็กแห้งเกี๊ยวพิเศษครับ
เล็กแห้งเกี๊ยวพิเศษ
นี่ไง
เขาเป็นเรือจ้างขนาดแบบบะหมี่ป๊อกๆอ่ะป๊อกป๋องครับป๊อกป๋องครับ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่นะนี่
ของผมใส่เกี๊ยวด้วยนะครับ
จ้าใส่เกี๊ยวให้
เป็นไงคุณจู
จุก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 ของผมพิเศษครับอันนี้อ๋ออันนี้หมูเกี๊ยวใช่ป่ะผมนึกว่าหมูไอ้นั่น
เขามีหมูสับด้วยมีหมูสับหมูหั่นแล้วก็มีกากเจียวในหม้อแล้วก็มีน้ำพริกเผาและพริกเผ็ดมาก
อ่าเฮ้ยพริกเผ็ดมากเหรอ
เมียก็ขยันผัวก็ขยันโอ้ย
ว่าแล้วทำไมคนรัก
ว่าแล้วไปไหนมีแต่คนรัก
กูก็เนี่ยแบกร้านเขาเนี่ย
โอ้ยอันนี้เขามากินก่อนเลยครับนี่
เขาส่งฝาแล้วกัน
เขาไม่ฝามาซื้อ
ฝามาซื้อบางทีประมาณ7
มาซื้อ
ถุง 8 ถุงอ่ะ
คือถ้าบางทีก็มีเวลาก็จะแวะมากินเองจอดรถตรงนี้แล้วมากินนี่
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าบางทีถ่ายรายการไม่ได้แวะมาก็ให้น้องมาช่วยซื้อให้
อ่
อ๋อ เฮ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพาประคองไหมครับประคองพ่อป๋องไปนั่งไหม
ได้เนี่ยไม่ได้สบาย
ไอ้ยังพูดเป็นคนป่วยเลย
กากหมูก็มีใช่ไหมครับ
มี
มีครบเฮ้ยร้านนี้ครบจริงเหรอพ่อ
ครบทุกอย่าง
เฮ้ยผมมากับรุ่นใหญ่ผมไม่กลัวแล้วเพราะว่า
ดื่มอ่ะ
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าสบายแล้ว
สบาย
แล้วอย่างนี้เนี่ยผมเห็นอย่างหนึ่งคือนี่อุปนิสัยคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะถ้าเจอกากหมูจะเด็ดกินก่อน
ใช่แล้วรอระหว่างรอระหว่างรอแต่
อันนี้คือใช่เลย ระหว่างรอ
สอนเลย
แคบหมูมันจะมีหลายแบบนะอันนี้แบบหนึ่งที่โอเคในแบบนึงเป็นแผ่นใหญ่
อ๋อครับ
เข้าใจครับ
ๆแต่อันเนี้ยมันจะอยู่ในหมู่ของก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อโอเคใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เป็นแผ่นใหญ่ๆกูชอบกินแผ่นใหญ่แต่ถ้าไม่มีแผ่นใหญ่อันนี้ก็ได้
โอเค แล้วถ้าคนรุ่นใหญ่เขาจะไม่ใช้กรรไกรเขาจะ
เขาจะดึง
ดึงเอา
ดึงเอาใช่ครับใช่ครับ
ดึงเอาดึงเอา
แล้วดึงเป็นด้วยนะต้องดึงให้เป็นด้วยนะ
ใช่ใช่ต้องให้เป็น
ถ้าดึงไม่เป็นนะทั้งพวงนะ
ชอบการเชียร์
เออ
ต้องดึงให้เป็น
กูสายอวย
จบ จบ
ขอมัน
เด็ดพอกับบะหมี่แปดริ้ว
เฮ้ยอันนั้นกินบะหมี่ร้านผม
เอาละ
ใช่ครับผม
อ๋อมึงเปิดร้านด้วยเหรอ
อันไหนอร่อยกว่าครับ
มีครับมีครับ
ที่ไหนอะที่ฉะเชิงเทราเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้า
คนร้าน
อ๋อเมียทำเหรอชื่อร้านว่า
ที่เด็ดแปดริ้วฮะ
มันรู้หมดเลยอะ
รู้หมดครับ
คุณรั้วหน้าโรงพักแปดริ้ว
แล้วไม่ช่วยเมียขายอะ
มาเกาะเมียกิน
อ๋อกล่องเมียคือแย่แล้วก็ให้เมียขายแล้วตัวเองก็มา
อักมาเนี่ย
ก็มานี่แหละ
แล้วไม่ช่วยเมียร่วมไม่ช่วยเมียนี่มึงดูนี่มึงดูผัวเขาเนี่ย
นี่
หัวหาเมียทอนเนี่ยดูเลยนะ
ช่วยเมีย
เฮ้ยกูจะต้องรู้สึกผิดอะไรวะ
เขาเคยมีเรื่องผู้หญิงด้วยนะ
เอาแล้ว
มีเรื่องผู้หญิงด้วย
เอา
เอา
ตายแล้วไอ้โอ้เนยปล่อยเมียทำก๋วยเตี๋ยวแล้วตัวเองก็มามีความ
เอาพ่อเคยเกมมั้ยล่ะพ่อเคยเกมไหม
ไม่เคยว่ากูคนบริสุทธิ์
อ๋อ
กูเป็นคนดี
ประวัติคนไม่ใช่นะ เขาเคยเกมเรื่องผู้หญิง
เกมเหรอ
ครับ
เกม
ก็เขาหล่ออ่ะ
เกม
ฮะ
ไอ้เนี่ยหน้าเกมมึงไม่น่าเกมหรอก
อันนี้พ่อเชียร์ดีอันนี้ผมเห็นด้วย
ไม่รู้เขาเชียร์ใครกูงงไปหมดเลย นั่งอยู่รถพ่อนั่งอยู่รถเกิดปัญหาแล้วนะจับแขนผมนี้เลยเฮ้ยเอฟเฮียมึงอยู่ข้างกูนะ
ให้เพื่อนอยู่ข้างด้วย ไม่แล้วไม่กลัวเมียขายอยู่นู่นแล้วเปิดเมียมันมีใครมาจีบเมียมึงอ่ะ
ไม่ มันเป็นธุรกิจที่บ้านไม่มีอะไรกันหรอก
อ๋อเออแบบว่า
ใช่ครับไม่มึงก็ไม่ต้องบอกพี่ป๋องหมดก็ได้ รู้หมดแล้วเนี่ยอะไรเป็นอะไร น้าอย่างนี้ขายมานานนะครับ
3 ปีครับ
3 ปีเท่านั้น
เดิมที่ทำงานโรงแรมแล้วทีนี้เราออก
อันนี้เล็กนะ
ที่ขายมา3
ฝาพิเศษ
ไง
ปีเอง
เฮ้ย3 ปีเหรอ
แต่ดูคนนะคนที่มารอ
ดูคนดิคนเนี่ยดูคนรอดิวันนั้นเลยไปนู่นนะเข้าไปในซอยนะ4-5 กิโล
เข้ามากินเหรอครับ
มีร้อยเฉย
มึงทรงเหมือนข้า
ไอ้สัสนึกไม่ทันด้วยเฮีย
อันนี้อะไรครับเล็กแห้งเหรอครับ
เล็กแห้งค่ะ
อ๋อเล็กแห้งมาแล้ว
อันนี้ของป๋า
ปกติพ่อกินรสจัดไหมครับ
นี่เมีย รถจัดครับ
เพราะว่า
ครับผม
ขั้นตอนสำคัญครับคือต้องชมเขาปรุงครับ
ครับ โอ้ยคนมาต่อเยอะอ๋อแล้วน้ำหมูแดงเนี่ยถ้าแห้งเนี่ยเจ๊ก็ใส่ให้เลย
ทุกอย่างนะบอกว่าอย่างอื่นใส่ให้พอดีจะพริกจะน้ำหมูแดงจะแล้วแต่ถ้ามากเกินไป
พริกป่น
ครับ
มันก็ไม่โอเคนะอันนี้มันมากเกินกลางพอดี
ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าพ่อป๋องจะปรุงแบบไหน
เวลาตักน้ำส้มมันต้องตักให้มันมีพริก
มันมีพริกครับ
และส้มและเขียวสลับกัน
ถ้าอย่างเงี้ยน้ำส้มใหม่ครับเพราะว่าพริกยังไม่เหี่ยว
โอ้ไม่กินหวานมาก
ไม่หวานมากใช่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 
เปรี้ยวนิดหน่อย
เฮ้ยที่นี่มีพริกเผาให้เลยนะเนี่ย
พวกกูเป็นเบาหวานกูไม่อยากใส่น้ำตาลเยอะมาก
ทำไมไปทางสาขา
<laughs>
ผมมองแล้วพ่อเหมือนเราอ่ะต้องมีเกี๊ยวน้ำสักหน่อย
จัดไปดิบอกพี่เขาเลย
เกี๊ยวน้ำพิเศษสักถ้วยหนึ่งครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวน้ำ
นี่เมื่อกี้น้ำหมูแดงใส่ไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกแดงๆเว้ยเฮ้ย
ออกแดงๆไปไง
เดี๋ยวคอยดูเขาปรุงก่อน
มึงอย่าปรุงอย่าเจ๊คนนั้นไม่เอานะที่เทหมดกระปุกเลยไม่เอานะ
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 
ไม่เอานะไม่จะไปแจ้งเขานะ
อันนั้นเขาเทเล่นผมกิน
เฮ้ยของผมพริกถั่วจบเลย
จบเลยเพราะคุณชิมน้ำซุปแล้วเหรอ
โดนว่ะ
เมื่อกี้ผมชิมแล้ว
เดือดไหม
เดี๋ยวชิมพร้อมๆกันอีกทีนึง
ได้ฮะ
กับว่าของ เดี๋ยวหมดเร็วอ่ะ
นี่ไงโอ้โหเป็นไง
เผื่อมีเบิ้ลไหมพ่อ
เล็งอยู่ว่าแต่จริงชามเดียวก็จุกแล้วนะกูเนี่ย
โอ้ดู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 ช่วงดูดดูช่วงดูดนะ
เฮ้ย
คุณปรุงโชว์ดาราหน่อยดิ
เดี๋ยว
ปรุงเลยปรุงเลย
คุณปรุงโชว์ดาราหน่อยดิพริกเผ็ดนะเขาบอกว่าพริกเผ็ดนะ
งั้นผมลองแค่สองก่อน
อุ้ยเกินไป
ไม่ฮะอ้น
ให้ผมพริกอ่ะต้มเลยครับ
จริงเหรอ
เฮ้ยปรุงโชว์ปะเนี่ยนี่ปรุงโชว์ปะเนี่ย
โชว์เก๋าเหรอ
ไม่ผมกินผมปรุงกินไม่ได้ปรุงเล่น
เออ อ๋อ
สัตว์
เดี๋ยวผมขอตีคุกเลยนะ
อุ้ยนี่คนรอฮะตอนนี้
ผมมีแววว่าเส้นเล็กจะเดือดอีกแล้ว
เดือดคือวันนี้พี่ว่านะถ้ามากินเล็กกับบะหมี่อร่อยสุดเส้นหมี่กับเส้นใหญ่ก็ไม่เหมาะกับหมูแดง
เส้น เส้นหมี่ผมชอบกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ถูกต้อง
ใช่ป่ะ
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่
ใช่
ถ้าเย็นตาโฟเส้นใหญ่
เออถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็กกับบะหมี่
อ่ะถูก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 
บะหมี่มีสองแบบแบบนี้กับเส้นเปาะเส้นแบน
อ่าใช่ใช่ครับ
แต่เส้นแบนก็เหมาะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอ้โหใช่เลยเส้นแบนเตี๋ยวเป็ดอ่ะ
ใช่
เออถูก
เส้นแบนก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ถูกถูกถูก
แต่เส้นแบนกินกับนี้ก็ได้
แต่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะอร่อยกว่า
ใช่
ไม่รู้ทำไม
ได้
โอ้โหดูดมดูดมดูดม
ดู
โอ้ เฮ้ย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 พยักหน้าแล้วเฮ้ยที่โต๊ะดีกว่าที่โต๊ะดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นปรุงด้วย
เฮ้ยโดนว่ะ
ถ้าอย่างนี้ผมใส่ได้อีก
เฮ้ย ใส่ได้อีกช้อนนี่3ช้อนแล้วนะ
ของพี่ของเผ็ดไม่ขอบครับ
เผ็ดมากนะมันเยอะมันไว้ไหนอ่ะ
เฮีย3ช้อนแล้วนะ
โดนว่ะ
เฮียได้ว่ะ
ได้เดี๋ยวนี้ได้เลย เจ้านี้ดีเลย
แต่ก๋วยเตี๋ยวยังไงก็ต้องสองนะต้องกินอย่างน้อยก็ต้องกินสองอะ
กูอะปกติเนี่ยแห้งชามน้ำชาม
เอาเหรอ
ส่วนมากก็คือเริ่มต้นจากแห้งก่อนเช่นเส้นเล็กแห้งต่อด้วยบะหมี่ยำแต่คราวนี้กูเปิดด้วยบะหมี่แห้งกูคิดว่าจะเป็นบะหมี่ยำไหมหรือว่าเล็กยำแต่ว่าด้วยความที่ปริมาณมันก็เยอะแล้วนะก็กลัวจะแบกไม่ไหวในยกที่สอง
นะ ใช่ไหม ใช่อะดิเดี๋ยวไปโอ้โหไปเสียคะแนนยก2 เสร็จเลยทีนี้
ใช่ เด็กล้อตาย
โอ้เสียฟอร์มเด็กล้อเลย
น่า แต่ก่อนเนี้ยมันก็ไปสองไปสามได้แต่ว่าปัจจุบันอายุมันเยอะไงมันจะ 60แล้วมันก็
อายุเยอะร่างกายไม่ไหวแล้ว
ร่างกายมันก็แบกแบบให้ชกหลายยกมันก็ไม่ไหวอ่ะ
อ่า
แล้วพ่อแบกมาเยอะแล้วด้วย
แบกมาเยอะนะแต่ก่อนแบกขึ้นไหล่บ้างแบกขึ้นขาบ้างบางที
เนาะ ใช่
เอาเฮ้ยลองคุยกับเขาดู
<laughs> นี่ไอดอลดังด้านการ shower เลยนะเนี่ย <laughs> นี่ iconic ดังด้านการ shower นะ
เขาเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
อ๋อครับ
น้ำซุป body หนา
ครับผม
คืออะไรวะ
body หนาคือมันจะแบบมีความเข้มข้นของน้ำซุปอะ
อ๋อ
บาง มันจะไม่เชงอะ
เป็น body กระดูกอันเนี้ยกระดูกเยอะอย่างนี้ชัวร์กระดูกเยอะแน่
อ่ะครับ
เห็นด้วย หนานะ
โอเคหนา
ไม่เองไม่เอง
แล้วก็มันจะแก่เค็มนิดนึง
อืม
นิดเดียวพี่
อืม
อ่ะ
แต่ว่ามันมีความละมุนอะไรบางอย่าง
เห็นด้วย
แต่ไม่เบา
เป็นไง มึงเคยมากินยังไง
อืม
อ้าวจริงเหรอ
ไม่เคยครับ
อืม
กูไม่เคยแวะมาแล้ว
อืม
บะหมี่เป็นไงเดือดไหม
อืม ก็กินแห้งจริงๆด้วยก็อย่างนี้นะถ้าเจอน้ำนะ
อืม
มันจะไหลมันจะไหล
มันจะเพิ่ม มันจะไหล
อืม
มันจะไหลครับมันจะไหล
กูว่าเขาลวกเส้นดีแล้วพอมันมีน้ำหมูแดงหรือมันมีพวกกากเกลียวอ่ะแล้วมาคลุกกับเส้นอ่ะ
พอดี
กูว่ามันพอดีมันเข้าทุกเส้นเลยนะไม่มีเส้นไหนไม่โดนอ่ะ
ใช่ครับ
พ่อครับผมอยากให้พ่อลองชิมเล็กแห้งดูแล้วพ่อจะรู้ว่าเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มอีกแล้ว
ของมึงใช่ไหม
เหรอ
เส้นเล็กกินอะไรอร่อยอย่างว่าผัดไทย
อ่า
ไม่ได้ผัดไทยเหรอ
ผัดไทยแต่ว่าเป็นเส้นเล็กผัดเส้นจันทร์นะ
เส้นจันทร์ครับ
อืม
เขาจะมีความนุ่มเหนียวแล้วมันจะมี
แต่มึงเผ็ดอะมึงใส่พริกป่นเยอะไงแต่เส้นดี
อืม
ลวกเส้นดี
โหดลุกเส้นโหดอันนี้
เหนียวนุ่ม
มียืดหยุ่นหน่อย
ใช่
ยืดอ๋อเหนียวนุ่มยืดหยุ่นเนี่ยตับเขาเลยเหนียวนุ่ม
ๆใช่ฮะเหนียวนุ่มยืดหยุ่น
อ๋อยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น อืม
ตอนเด็กมึงเรียนวิชายืดหยุ่นมาไว้อะ
ใช่
<laughs>
อืมต้องบอกก่อนว่าเจ้านี้ไม่มีลูกชิ้นนะ
ไม่มีลูกชิ้นเมื่อกี้ผมจะโป๊ลูกชิ้น 20
ใช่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 
ไม่มีให้
แต่ในความเป็นจริงอ่ะ
จะมีเป็น เส้นปลาเนี่ยปลาเส้นเส้นปลา
มีปลาเส้นเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะถ้าเป็นบะหมี่ป๊อกป๊อกเริ่มต้นเลยลูกชิ้นไม่มีปลาเส้นอ่ะก็ยังไม่มีมันมีแค่หมูแดงกับเกี๊ยวหลังๆก็เริ่มมีปลาเส้นเข้ามาเริ่มมีลูกชิ้นเข้ามาเป็น
อืม
option เสริม
อืม ทำให้ก๋วยเตี๋ยวน่าสนใจ
อืม
มีตัวเลือกให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวต้องถามรุ่นแรกเพราะว่าเขาบอกอายุเยอะกว่าเราประมาณ20 กว่าปีอ่ะ
อืม
คิดดูว่า
ไม่อร่อยมากน้ำซุปเนี่ยแต่ก่อนถ้าแดกอย่างเงี้ยรถเข็นอ่ะมึงต้องถือไม่ชามโฟมเป็นชามกระเบื้อง
ถือมาจากบ้าน
แล้วแต่ถือมาจากบ้านก็ได้เอาอย่างกูอ่ะกูก็ถือมาจากบ้านหรือถ้าไม่มีจากบ้านก็ที่ร้านเขาก็มีน้ำซุปเนี่ยไม่มีน้ำมาขอกระดูกแต่ก่อนไม่มี
อืม
มีมาช่วงหลังนี่แหละกูเดาว่าเกิดจากการที่คนมากินแล้วคงแบบพี่มันแห้งอ่ะมีน้ำซุปสักหน่อยนะพอตักจังหวะตักอ่ะคงเจอกระดูกติดมาด้วยอ้าว
ติดมาด้วย
แต่เมื่อก่อนอ่ะรุ่นผมอ่ะตอนเด็กอ่ะเขาเรียกว่าฮ่องเต้
และ อืม
ไม่รู้ทำไมถึงเรียกฮ่องเต้ผมจำไม่ได้อ่ะ
อาหารเหลาเปล่า
มันดูใหญ่ไหม
หรือว่าไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าฮ่องเต้
เหรอของกูไม่ค่อยได้ยินคำว่าฮ่องเต้
ใช่
เออกูไม่มีอ่ะ
แถวบ้านผมอ่ะเขาเรียกฮ่องเต้
กูนี่ดองของเรา
โอ้โหไปได้ยินเหนือเหนือขึ้นอีก
<laughs>
<laughs> เหนือขึ้นอีกอ่างรองเท้าอีก <laughs> เออ
จริงๆผมมองว่าเวลาช้อนพลาสติกอะไรเงี้ยมันลดความอร่อยลงไปนิดนึงช้อนพลาสติกกับชามพลาสติกไอ้ชามโฟม
อืม ได้
ไม่ก็เป็นช้อนแบบเต็มคำอ่ะ
อื ม
ของกระป๋องในความทรงจำบะหมี่ป๊อกๆเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยไหมพ่อ
ถ้าเป็นเด็กน้อยครับตอนอยู่ซอยสุทธิสารเป็นเด็กน้อยอยู่ประถมแต่ก่อนเรียกว่าสลัมตอนหลังก็คือเป็นชุมชนแออัดเข้าไปในซอยเป็นถนนปูนขวาก็เป็นบ้านเช่าบ้านครัวก็ว่านไปของพ่อจะเป็นบ้านเช่าที่ต้องเดินผ่านสะพานไม้ไปข้างหน้าเป็นน้ำคำความทรงจำก็คือบะหมี่ป๊อกป๊อกประมาณตอนดึก
อ๋อมาตอนดึก
มาตอนดึกเสียงที่มันส่งมาคือเสียงเคาะไม้ไผ่
ครับ
ป๊อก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 
อืม
เออ
เมื่อไหร่ที่กินอ่ะประมาณทุ่มสองทุ่มมารู้เว้ยถ้ามีตังค์ออกไปกิน
จานเท่าไหร่ครับตอนนู้น
โอ้ตอนนั้นว่าหลักบาท
บาทเนอะ
หลักบาท
ผมว่าไม่เกิน5 บาท10 บาทไม่
หลักบาท
อุ้ยหลัก
เกินนี้
หลักบาทหลักบาท
สตางค์หลักบาทเลยมั้งสงสัย
หลักบาทแต่กูจำได้ไม่รู้ว่ากี่บาท
หลักบาทผมว่าประมาณ2 บาท 5 บาทมีได้
เอางี้แต่หลักบาทแน่ๆอร่อยมากน้องรู้สึกว่าไอ้นี่ได้กินตอนดึกอ่ะมันพิเศษอย่างรู้สึกเรา
อ่า
เพราะปกติเด็กมันจะกินข้าวตอนเย็น
ใช่ใช่
แต่เมื่อไหร่ที่มึงกินบะหมี่ป๊อกๆตอนดึกมันไอ้ยังไม่ได้ feel อะ
เหมือนได้มื้อพิเศษขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาแกก็อยู่ปากน้ำยุคนั้นเนี่ยบะหมี่ป๊อกๆรถเข็นเนี้ยเข้าหมู่บ้านได้เลย
อ๋อใช่ใช่
อ่า
เพราะว่าหมู่บ้านไม่ค่อยซีเรียส
ใช่ครับ เมื่อก่อน
เมื่อก่อนช่วงหลังหมู่บ้านมันก็ปรับตัวนะมีรปภมีอะไรเงี้ยก็เข้าไม่ได้ละบะหมี่พวกนี้ก็เลยไปอยู่ตามร้าน
ครับ
อ๋อ
ไปเช่าร้านไปเช่าพวกหน้ามินิมาร์ทอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเข้าหมู่บ้านเข้ามาก็เสียงป๊อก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 มาแล้วรถเข็นพ่วงท้ายอย่างนี้
อ่า
อ่า
ตู้แบบนี้
สีแดง
คล้ายๆแบบนี้ เข้ามาได้ความทรงจำแล้วก็ที่สินทรัพย์พอพ่อย้ายมาจากปากน้ำมาอยู่สะพานใหม่เห็นแม่เรียกว่าลุงดำไอ้เจ้านี้ก็คลาสสิกเป็นลุงดำชอบมาขายตอนเช้า
ครับ
แล้วเรากินก็จะกินบะหมี่เกี๊ยวแห้งน้ำบ้างมาขอกากหมูในหม้อ
เออ
อันนี้ก็มีความคลาสสิก
คลาสสิกนะอันนี้
คลาสสิกเลยแต่ที่ชอบสุดอะชอบบะหมี่ลุงเมาตรงเตาปูน
อันนี้คือถือว่าเป็นตำนาน
ใช่
ของพี่ป๋องเลย
ก็มีคนคอมเมนต์ถึงลุงเมา
ใช่แกเสียแล้วไงที่ว่าอร่อยเพราะว่าเขาเป็นรสแบบพวกนะความสะอาดมึงอย่าไปซีเรียสนะทำเนี่ยแกก็ยืนแล้วแกก็เบาเบียร์ไปด้วย
อ๋อเขาเรียกลุงเมาเพราะว่าแกเมา
ลุงเมาแกชอบกึบกับอะไรเงี้ยแล้วแกมีตู้นี้แล้วแกก็มีตรงนี้ที่เป็นพวงเครื่องปรุงจากนั้นมันก็จะมีพวกเศษเวลาคนมา
อ๋อ
ครับ
กินมาปรุงเนี่ยน้ำตาลหกบ้างพริกป่นหกบ้างอะไรหกบ้างอะไรเงี้ย
คลาสสิกสไตล์อ่ะ
แล้วแกก็เกี๊ยวแกเนี่ยไม่ลวกไว้เขาเรียกเกี๊ยวสด
อ่าต้ม
เกี๊ยวสดที่
อ๋อ
เลยต้ม
ใส่โหลมาถ้าอ้นอยากกินอีเบนเขาก็จะหยิบมาในโหลแล้วก็เอามานับแล้วก็เทลงไป
อืม
ในหม้อเกี๊ยวสมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่ใช่เกี๊ยวที่มีหมูเยอะด้วยมันเป็นเกี๊ยวที่แบบว่าแผ่นเกี๊ยวมาแต่นิดเดียว
แต้มนิดเดียว อ่าโอเค
แต่เดียวปุ๊บปุ๊บแต่เดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า แบบจีนแบบจีน
ซึ่งแบบนี้กูมองว่าอร่อยบางคนก็เข้าใจว่ายุคหลังเนี่ยเขากลัวจะเสียเวลาบางเจ้าลวกเกี๊ยวไว้พอลวกไว้
แล้วมาอุ่นอย่างเดียว
กูว่ามันพอลวกไว้มันไม่ได้อะมันต้องเป็นเกี๊ยวสดแล้วลวกแล้วก็ว่าหมูไม่เยอะเพราะกูเข้าใจว่าเกี๊ยวอ่ะคนกินคือต้องการให้มันลื่นเข้าคอ
อ่าเข้าใจ ครับ อ่า
เหมือนเราซดน้ำแบบ ลึบเข้าไปอย่างเงี้ย
มีอะไรเหมือนลูกชิ้นอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องการ texture ที่แบบต้องมานั่งเคี้ยวแต่พอยุคหลังก็คนก็รู้สึกว่าเกี๊ยวมันต้องมีหมูก้อนๆ
อ่าอ่า
เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูสมัยก่อนเกี๊ยวกุ้งก็ไม่มี
กุ้งทั้งตัว
อะไรอย่างเงี้ยยุคกูไม่มีลุงเมาเนี่ยก็ไม่มีลุงเมาก็ธรรมดามากแล้วเสน่ห์ของลุงเมาก็คือลวกบะหมี่โดยที่ไม่ไปลวกน้ำไอ้ที่คือเทพมาก
ลวกบะหมี่โดยไม่ลวก
ปกติคนเราลวกบะหมี่
แล้วไปน็อก
แล้วจะไปน็อกน้
อ๋ออ๋อ
อ่า
ำน็อกน้ำเปล่า
อ๋อเข้าใจ
ลุงเมาแม่งลวกแบบเนี้ย
อ่า
แสดงว่าแม่นมาก
แม่งแม่นมากแล้วแม่งจับแล้วปุ๊บแล้วแม่งจับปุ๊บแม่งกูทำไมปกติเห็นเจ้าเขาชอบน็อกน้ำนี่ไม่
อ่าแสดงว่าโหด ไม่เลยอ่ะ
นี่แม่งปุ๊บ
อ๋อไอ้เหี้ยมันต้องแม่นแบบในระดับแบบ master แล้วนะอันนั้นน่ะ
master อันนี้กูว่า master ว่าคนนี้แม่ง master จริงๆอร่อยชิบหายหมูแดงอร่อยเกี๊ยวอร่อยเท่านี้เลยหลังจากแกเสียไปเนี่ยลูกอาจจะไม่มารับต่อเขาบอกมีพี่ชายแกอยู่ตรงเยื้องๆไปตรงหน้าโรงพยาบาล
ครับ
อืม
แต่ไม่รู้ตอนนี้อยู่ป่ะนะแต่ก็มีคนบอกว่าอ่ะลุงเมาอ่ะแต่ก็พอกันแต่กูชอบลุงเมา
อ่ เพราะมันเป็นรสชาติที่มันอยู่ในความทรงจำด้วยอ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะ
เสียดายที่เด็กรุ่นนี้ไม่ได้ทำกินฝีมือแกอีกเจ้าหนึ่งขออนุญาตเมาส์หน้าโรงเรียนกูหน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยมันจะมีบะหมี่แล้วแต่รุ่นบางคนเรียกหมี่เขาบางคนเรียกหมี่เต๋อเพราะหน้าแกเนี่ยไว้หนวดไว้เขาเหมือนพี่เต๋อเรวัตพุทธิ
อืม
อ๋อ
นันท์
อ๋อ
อยู่หน้าโรงเรียนตอนนี้แกก็ย้ายไปใกล้ๆโรงเรียนแต่เป็นห้องแถวละสมัยก่อนก็เป็นรถอย่างเงี้ยกูเรียนเสร็จเตะบอลเสร็จกูก็จะแวะมากินเขาจะมีแบบกากเจียวที่เป็นหนังไก่
อ่าครับ อ๋อโอเค
อ๋อ โหหนังไก่แม่งหอมกรึบเลย
หนังไก่ เนี่ยโอ้แม่งอร่อยชิบหายกันบะหมี่หน้าโรงเรียนเนี่ยแล้วกินตอนหลังเลิกเรียนเนี่ยโอ้แล้วโรงเรียนแม่งรุมกันเต็มอ่ะอร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมากๆ
มันได้ feel ด้วยนะและหรือว่าเราไปเตะบอลจนเหนื่อยแล้วแบบมันหิวอะ
ใช่
ของแท้เป็นไงเจ้อพี่ป๋องของแท้สายกินเข้าไปพี่ป๋องนี่สายกินเลยป่ะ
ของแท
แต่กูว่ากินยากนะเพราะว่ากูว่าถนัดสายพวกนี้แหละที่สตรีทฟู้ดพวกร้านก๋วยเตี๋ยวอะถนัด
แต่เห็นคนบอกว่าพ่อกินไม่ยากนะที่ไหนก็ได้
อืม
เออที่เขาบอกกันนะผมแต่ผมไม่แน่ใจไงผมก็เลยต้องถามก่อน
ก็แล้วแต่ว่าไปกินกับใคร
อ๋อ
หรือก็ไปกินกับเพื่อนดารา
ด้วยกันแต่เปิดเผยชื่อไม่ได้
อ๋อ
พูดไม่ได้เดี๋ยวเขามาฟ้องเอา
เดี๋ยว
ก็ว่ากันไป
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยาก
<laughs>
จะไปกินกับพวกเด็กรุ่นลูกบ้าง
อ๋อก็ว่ากันไป
อ่า <laughs>
เฮ้ยผมหมดนะ
หมดไม่หมด
เฮ้ย
ผมเก็บงานนะ
คือถ้าไม่เมาไม่คุยป่านนี้หมดเหมือนกันเนี่ยกู
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วมึงดูเนี่ยนี่บ่ายแกนะ
บอกคิวแล้วนะ
เดี๋ยวมียังคนต่อเยอะอยู่
โอ๊ยหมดว่ะ
เฮ้ย เก็บงานนะพ่อเก็บงาน
เก็บงาน
ผมขอเก็บงานทีได้ป่ะ
ได้
แล้วเดี๋ยวคุณกินโชว์หน่อยคุณกินโชว์พ่อ
เฮ้ยแต่ว่าเบิ้ลไม่ไหวอ่ะ
เบิ้ลไม่ไหวอ่ะ
แม่งเยอะนี่กูอิ่มแล้วใจอยากเบิ้ลแต่ว่ารู้เลยว่าชามสองกูอาจจะ
เดี๋ยวยืดไปนิดนึง
กินโชว์อ่ะ
ว่าเส้นเล็กอย่างนี้ไหม
แฟนคลับก็มีเยอะอ่ะ
อย่างนี้เขาจะกินเผ็ดมากเลยนะ
ไม่มันมีคนปรุงแบบนี้ครับพ่อปรุงแบบนี้เลยเผ็ดเปรี้ยวครับถ้าคนกินเส้นเล็กนะเพราะว่าพริกอย่างเงี้ยถ้าเส้นเล็กอย่างเงี้ยครับพริกมันจะเกาะดีถั่วเกาะแล้วมันจะชุ่ม
โอ้ยเอาคำเดียวเนี่ย คำเดียวนะโอ้หมดเลยเนี่ยนี่คำเดียวหมดเลยเนี่ย
ปากมันใหญ่ตัวมันใหญ่เนี่ย
ใช่ คาบหมดเลยเนี่ยคุณเนี่ย คำเดียวคาบหมดเลย
ดี ผมคำเดียวเลยพ่อ
โอ้โหคำนี้
เนี่ยมันนัวอย่างเงี้ยพ่อ
คำนี้ 2 ทุ่มผมบอกเลยว่า ไอ้เหี้ยสั่งแก๊ปอีกแล้วมั้งเนี่ยคน
มาแน่
แก๊ปวิ่งกันน้ำมันหมดแน่มึงทีเนี้ย
แล้วชอบกินรสชาตินี้เหรอ
ใช่ครับเผ็ดเปรี้ยวเลยครับ
ทุกที่ครับทุกที่กิน
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอื่นอ่ะก็รสชาตินี้
ถ้าเจอบะหมี่ทำเองจะปรุงน้อยเพราะว่าผมกลัวเสีย
เออใช่
texture ของรสมือที่เขานวด
บะหมี่ทำเองนี่ก็หายากนะ
ใช่ครับผมก็เลยแบบชอบไปตามหาบะหมี่ทำเอง
เพราะว่าการเสียเวลาตีบะหมี่เนี่ยมันไม่ง่ายเลย
อืม
โอ้หมดไวมาก โอ้
อย่างนี้เก็บได้เลยพ่อ
ยอด
อย่างเงี้ยเก็บเรียบเลยหลักฐานแม่งไม่มีเลยอ่ะอันเนี้ยเมียตามไงก็ไม่เจอ
ใครก็จับผมไม่เจอ
เงียบกิ๊บไปสัตว์
เงียบกริบเลยอย่างเงี้ย
รอยนิ้วมือยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่กูถึงว่าหลังๆไม่เกมยังไงก็ไม่เกม
หายไป
โอเคเขามีประสบการณ์ไง
หลังๆไงก็ไม่เกมประสบการณ์เยอะครับ
นิ่งขึ้นเยอะนิ่งขึ้นเยอะ
คนเคยเกม
นิ่งนิ่ง
เขาเรียกเข้าใจเกมมากขึ้น
อ๋อนี่
คือเนี่ยเราเป็นคนดีอย่างเงี้ยคนดีมันจะไม่เกมเพราะว่าเราจริงใจพวกเกมเนี่ยพอมันเกมพวกมันจะมีประสบการณ์
ครับ โอ้ยพูดมาให้คนด่าได้แน่ แล้วคือแบบว่าพี่ป๋องพูดคำเมื่อกี้คือแบบมองในกล้องนี่หน้าแม่งไม่
ไม่คนแล้วคนก็ชอบขยันด่ากูเหมือนเขาไม่เชื่อที่กูพูดด้วยนะ
หน้า เหมือนเขา
ทำไมครับจะทำไงให้คนเชื่อเวลากูพูดวะ
ผู้หญิงเยอะไหมพ่อเอาตรง
ไม่มีครับเริ่มหมดแล้วแต่เรามีครอบครัว
ไม่เมื่อก่อนดิ
เมื่อก่อนก็แหมตามภาษาก็ผู้ชายมันก็เฮฮาปาจิงโกะไปเรื่อยสมัยก่อนนะตอนนี้ไม่มีครอบครัวนะยังไม่มีลูกมีเมียนะ
มีอยู่แล้วเนาะ ครับครับตอนนี้มีพอแล้วนะ
ก็เฮฮาไป ตอนนี้พอแล้ว
อายุเยอะหมดแล้วอ่ะก็โอ้
เดี๋ยวกูไปซื้อเนี่ยมาให้กินกล้วยกล้วยก็บอกเป็นของหวาน
อะไรอ่ะ โอ้สายช็อปจริงว่ะพ่อป๋อง
เฮ้ยผมขอน้ำซุปมาเลยผมมาดูว่าเขาใส่อะไรบ้างนะเพราะว่าน้ำซุปแม่งอร่อยมีกระเทียมด้วยมั้งเนี่ย
อ๋อมีกระเทียมดอง
ใช้เท้าแต่ body เขาหนามากเลย
เนี่ยข้นๆเลย วันที่หนามากแต่ซดสะใจพี่ตอนนี้
ร้อนจี๋เลย
สะใจเนอะเนี่ยคือ
แล้วร้อนโคตรดีเลย
ทรงน้ำซุปอ่ะจะเป็นทรงแบบเข้มข้น
อ่าใช่
มากๆถึงเครื่องสุด
เนี่ยลองกินเนี่ยร้อนร้อนเนี่ยเฮ้ยเอานี้ใส่ไปในน้ำซุปดิ
ๆอร่อยมากเมื่อกี้ผมกินแล้ว โอ้โหพ่อป๋องเก็บงานกับเราว่ะ
กินข้าวต้องกินหวาน
นี่
แล้วเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะว่ากินแดงโซดามะนาว
จะเข้าเลยอะพ่อ
มันจะเข้ามาก
โอ้โห สูตรเยอะมาก
กินเสร็จปุ๊บก็ต้องตบด้วยของหวานเช่นขนมถ้วย
อ่าจะอันนี้ใช่
ล้างปากหน่อย
ขนมถ้วยไม่จำเป็นต้องอยู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก
ไม่จำเป็นสมัยก่อนไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือสมัยพ่อกินก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ตัวหลังเดาว่ามันคงมีคนเปิดร้านแรกอะแล้วมันได้รับความนิยมแต่ถ้ามาก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีขนมถ้วย
ครับ ก็เรียกเป็นธรรมเนียมไปเลย
เป็นธรรมเนียมไปเลย
เป็นของคู่กันไปเลย
ใช่
โอ้โหนี่คือสุดยอดเลยนะเนี่ย
สตรีทฟู้ดชอบกิน
ยอดตอนนี้ The Shock on วันไหนแล้วพ่อ
The Shock on วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับทางช่อง YouTube The Shock ฝาก FC ของบางเซก้าไปติดตามช่องพ่อด้วยจะขอบพระคุณมากๆครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 ทุ่มเป็นต้นไปครับ
กี่โมง 4 ทุ่ม
แล้วพ่อจัดวันไหนบ้างครับ
วางตัวเองไว้อาทิตย์หนึ่ง2 วัน
อ่า
ก็แล้วแต่ว่าคืนนั้นเนี่ยมีงานเช้าไหมถ้าคืนเช้าถ้ามีงานเช้าก็ไม่ไหว
อ่า
แต่ว่าจะพยายามจัดอยู่เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์พยายามพระสลับไปสลับมา2 วัน
สปอร์ตรีแลกก็เข้าตลอด
ก็บอกก็เหมือนกันก็บอกแล้วก็ว่างก็เข้า
อ่า
เพราะว่า Sport Relax เนี่ยนี่คือหนึ่งในรายการที่พวกผมฟังแต่วัยรุ่นเหมือนกัน
นี่ก็เกือบ 20 ปี
คือวัยรุ่นเนี่ย3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังไงก็ต้องมาฟัง Sport Relax ให้ได้
รอ
ใช่ใช่ก็โชคดีอยู่ในช่วงเวลาที่เด็กๆยังทันก็หวังว่าเด็กรุ่นต่อไปหลังจากรุ่นมูลแล้วเนี่ยจะยังรู้จักเรายังติดตามงานเราหวังอย่าง
ครับ
ก้าวแมส
นั้นหวังอย่างนั้น
นี่เวลาผมกลับไปฟังเรื่องผีผมกลับชอบ sound เดิมวิธีการเล่าแบบเดิม
มันโบราณดีนะมันโบราณดีนะ
ผมว่าเราโตมากับยุคนั้นไงแต่ถ้าให้คนยุคนี้ไปฟังยุคนั้นอ่ะมัน
น้อยน้อยแบบเดิมเออ
ใช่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 ครับใช่
ขัดใจนะ
ขัดใจขัดใจ
มันขัดใจนะ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปมันมีเสน่ห์ทั้งสองแบบแหละยุคสมัยก่อนคือเรื่องเล่าไม่ยาวมาก
อ่า
10 นาที15 นาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมงเจอผีโรงแรมโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเจอเพิ่งไปแต่ยุคนี้ก็จะเป็นเหมือนนักเล่าเขาก็จะแบบเป็นแบบเรื่องราวที่มันมีเปิดปมนี้ปิดปมนั้นมา
ใช่ใช่
อ่
เฉลยปม
ใช่ใช่
า
นี้หักมุมตอนหลังซึ่งก็เป็นเสน่ห์เอาจริงอ่ะนักเล่าปัจจุบันเนี้ยในมุมของพ่อนะนั่นคือ
ใช่
artist นะ
เออ
นั่นคือศิลปินนะ
อ่า เหมือนเขียนบทหนังเลยนะ
จริงและกูเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่เล่าแบบเขาได้
โอ้ยไม่ได้
น้ำเสียงก็ดีวิธีการเล่าก็ดีจะมาสมกึกสมากักก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
นักเล่าที่ professional มันจะเล่าแบบ
ลื่ นะไม่รู้จำได้ไงนะ
ลื่นไหล ไม่รู้จำได้ไงเคยถามว่าจำได้ไงเขาบอกเขาเหมือนกับ
เขียนไว้ก่อน
นิดนึง
อ่า
ว่ามันเรื่อยไปไงแล้วก็แต่ไอการแค่ตรงเนี้ยก็ที่ก็เก่งเพราะว่าบางเรื่องบางราวที่มันยาวเป็นชั่วโมงเนี่ยมันมี detail เยอะ
ใช่
จำตัวละครได้ไงจำวิธีการดำเนินเรื่องได้ยังไงแล้วรู้ได้ไงว่าจะเปิดตรงไหนปิดตรงไหน
อืม
เออ
บอกแล้วว่ากูเรียกว่าในรายการแล้วกูเรียกว่าเป็นผู้กำกับเรื่องเล่า
เออ
ถ้ามีผู้กำกับหนังอันนี้ก็เป็นผู้กำกับเรื่องเล่ามากำกับเรื่องเล่าให้เราฟังหนึ่งเรื่องแล้วเราก็เข้าไปในโลกของเขา สนุกมากงั้นยุคสมัยเปลี่ยนไปแต่ที่เป็นออร์แกนิกเหมือนเดิมเราก็ยังชอบนะ
อืม
อ่า
ครับ
หรือว่าเป็นอ้นมาเล่าเงี้ย10 นาทีมึงไปนอนโรงแรมเจอผีหลอกอ่ะเราก็ชอบ
เออเออ
เจออีฟมาเล่าแบบเป็น
อ่า
story ยาวอ่ะเราก็ชอบ
เออ
มันอยู่ที่คนเล่า
คือมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้คลาสสิกว่ะเจ้านี้ไม่รู้ว่าลูกค้าเขาชื่ออะไร
ยังไม่ได้ถามเมื่อกี้คนเยอะยังไม่ได้ถามเหมือนกันเดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวผมปักหมุดไว้เนี่ยคือใต้ทางด่วนหาง่ายเลยแล้วก็จอดรถง่ายด้วย
เจ้านี้กูเรียกว่าอะไรกูต้องถามเขานะกูเรียกก๋วยเตี๋ยวใต้ทางด่วน
ไม่เป็นไรครับ ผมก็เรียกก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆใต้ทางด่วนเหมือนกันเจ้านี้ถ้า5แจ๊บพี่ป๋องให้เท่าไหร่ฮะ
เต็ม5แจ๊บอ่ะ
เต็ม5แจ๊บใช่ไหม
มีทศนิยมก็ได้ครับอย่างเช่น
โอ้
3.75 4.15 3
ใจกูนะถ้าย่านนี้กูว่าที่นี่ก็เป็นหนึ่งในตองอูนะเอากูให้5
โอ้โหพี่ป๋องมาให้5ครับ5แจ๊บเต็ม
ในยุคนี้ปัจจุบันนี้กูว่าเจ้านี้ก็ไม่เป็นสองรองใครนะ
ผมว่าถ้าใครชอบสายหนักๆเนี่ยมากินร้านนี้ไม่ผิดหวัง
อ่า
ผมให้ไปที่ 4.15 ครับผม
ก็อยู่ในเลนส์
อยู่ในเลนส์
คือไม่ต่ำกว่า4แน่เพราะว่าน้ำซุปกับความนัวของเขาเนี่ยมันทำให้เรากินหมดได้แบบ
อ่า
เอาดูเนี่ยถ้าไม่
ก็หมดอะ
เอาหมดทุกคนนะ
หมดอะ
แล้วกูเชื่อว่าไม่ได้แกล้งหมดด้วย
ใช่แล้วด้วยความสไตล์คลิปอะมันไม่ต้องแกล้งหมดอะ
ก็นั่งกินไปเรื่อยๆ
นั่งกินไปเรื่อยๆจนแบบเพลินๆอะเพราะฉะนั้นนะครับเจ้านี้เป็นหนึ่งเจ้าที่ผมบอกเลยว่าคว
เดือดเดือดเดือดอยู่
รมาลองดู
ผมบอกว่าพริกระวังเผ็ดนิดนึงเพราะว่า
กินเผ็ดกินเผ็ด
ไม่ได้เผ็ดเลยแต่เผ็ดตาม
อ๋อ follow
follow เผ็ด
ไอ้ยี่นี่ใส่เยอะ
คุณหมอ follow อาการหน่อย
มีคนใส่เยอะยิ่งหายเยอะกูเห็นแล้วยี่อ่ะ
เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวครับ
อ้าว
4.15
4.15 เปิดมาไม่กี่ปีนะครับกำลังถือว่าไต่ระดับความเป็นตำนานว่างั้นเถอะ
นี่เปิดมา3-4 ปีนี่
วันนี้ขอบคุณพ่อป๋องครับ
ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ขอบคุณ ที่
I love you
สานฝันเขาเรียกว่าสานฝันแล้วกันสำหรับวัยรุ่นยุค 2000 ที่มีพ่อป๋องอยู่ในทุกไม่รู้แกไปโผล่ขยันโผล่จริงเดี๋ยวผีเดี๋ยวกีฬาเดี๋ยว
ครับ commentator เพลงอะไรมีนะ
ไปหมด ยุค 2000 เนี่ยผูกพันกับพ่อป๋องจริงแล้วก็ขอบคุณผีที่ทำให้เราเจอพ่อป๋อง
ได้มาเจอกัน
ครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปส่งพ่อป๋องไปที่รถ
ได้ครับ แปลรถเอารถมาซ่อม
1 ใน 100 EP ครับ EP นี้เป็น EP ที่ประมาณ60 กว่าแล้ว
เนาะ
ครับผมก็
ครับ
ตามหายครบนะ
ตามหายครบ 100 EP ครับแล้วแบบไม่ซ้ำกันด้วย
100 ร้านนะ ฝากร้านหนึ่งครับที่ตามได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ร้านลุงเมาอ่ะ
ว่ายังอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไง
ได้
ไม่แกตายไปแล้วก็คือตาลองมาตามแกที่ว่าตอนนี้แกไปอยู่บนสวรรค์แล้วไปเปิดร้านตรงไหนยังไงฝากคุณสองคนช่วย
อ๋อดูทรง
ตายแล้วก็ตามไปได้ไหม
อ๋อ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ชอบอันนี้อันเดียวเลย
<laughs>
โอ้โหดีดีมาหมดเลยตั้งแต่ที่บ้านเลยนะตั้งแต่ที่บ้านเลยแต่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ให้แจ็ค
เออ ก็กำลังดูเออเฮ้ยหรือว่าลูกแกขายลองเอาไปชิมรสชาติหน่อยอ๋อให้ไปตามลงเมา
อ๋อตาม
ถ้ามึงสามารถตามหาลุงเมาบนสวรรค์ได้แล้วไปชิมฝีมือบะหมี่เกี๊ยวป๊อกป๊อกแกได้นะมึงสองคนก็คือสุดยอดในการเป็นผู้ทรงอิทธิพลกับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่รสป๊อกป๊อก
โอ้ยถ้าแก่แล้วรวยแล้วเพี้ยนขนาดนี้กูไม่เอานะตอนแก่กูบอกไว้ก่อนนะไม่ช่วยเตือนกันนะ ช่วยเตือนกันนะไม่ใช่เป็นอย่างนี้แล้วอวยกันไม่เอานะ
ไปดีกว่ามั้งอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
อันนี้ชามเท่าไหร่ครับ
ชามละ 50ครับ
โอ้รู้สึกตัว
ชามละ 50
ใช่
เฮ้ยผมลืมถามชื่อนาเลยนะชื่ออะไร
ผมสันติครับ
สันติ
กับป๊อก
ป๊อกป๊อกนาสันติใต้ด่วนตรงนี้เขาเรียกเส้นอะไรครับ
ใต้ด่วน ใช่ใต้ด่วน เส้นสุขาภิบาล5ซอย 35/1ซอยสระหลวง
35/1อ๋อโอเคแจ๋วเลยครับ
ครับ
คุณพี่เท่าไหร่ครับ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเองครับพ่อ
ชามละ50ทั้งหมด4
เฮ้ย
พ่อป๋อง
เฮ้ยพ่อบอก
เยอะจ่ายเป็นหมื่นเลยอ่ะ
จริงๆพ่อจ่ายเป็นหมื่นไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ
เท่าไหร่พ่อมา
5 4 20 200 200แคบหมูยันปะ
200
3ครับ
3ไม่เป็นไรยกให้ไม่เอาฝากไว้ก่อนใช่ไหม
ต้องสอน
ขอบคุณครับ
โอ้โหเอาดารามา
แล้วพวกกล้องรอบพี่ป๋องก็เป็นคนใจดี
อ๋อป๋าป๋องเป็นคนใจดีมากครับ
อ่า
เฮ้ย ถ้าตอนแก่แล้วเราเพี้ยนขนาดนี้กูไม่เอานะ
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรือไปดูรายการนะรายการคนดูเยอะมาก
บางกอกเซียก้า ไอ้นกไหนก็ได้
ร้านสันติขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับที่นี่
ตรงนี้10 โมงถึงบ่าย
10โมง
3 ทุก
10 โมงถึงบ่าย 3มีแน่นอนมาเลยไม่มีหมด
ใช่ ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวที่ผมหยุด
อ๋อหยุดวันอาทิตย์
ใช่หยุดวันอาทิตย์วันเดียวแล้วก็
ชามละ 50 บาทเท่านั้น
ธรรมดา40ก็จะเป็นบะหมี่ก้อนเดียวกับเกี๊ยว3ตัวถ้าเป็นพิเศษก็จะเป็นบะหมี่2ก้อนเกี๊ยว3ตัว
อืม
ถ้าเป็นแห้งเราก็จะแยกน้ำซุปไปให้
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับเช่นกันครับสวัสดีครับ